ข้อที่สิบสามนะครับ โจทย์ถามว่ากำหนดให้ a เป็นจำนวนจริงบวกนะครับ จะได้ว่า a สามารถเขียนในรูปของ สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงเล็บเหลี่ยม a นะครับ บวกด้วยปีกกา a นะครับ โดยที่วงเล็บเหลี่ยม a เนี่ยคือส่วน ที่เป็นจำนวนเต็มของ a หรือ และ ปีกกา a คือส่วนที่เป็นทศนิยมของ a นะครับ เช่น ห้าสิบ เช่นเช่นวงเล็บเหลี่ยมของ ห้าสิบจุดสี่หนึ่งสี่ เนี่ย เท่ากับ ห้าสิบ ใช่ไหมครับ แล้วก็ปีกกาของ ห้าสิบจุดสี่หนึ่งสี่ เนี่ยก็คือ ศูนย์จุดสี่หนึ่งสี่ เช่นกันสำหรับพายก็คือ สาม กับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่หนึ่งหก นะครับ สำหรับ ห้าสิบ ส่วน สาม คือ สิบหก กับ จุดสาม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  นะครับ กำหนดให้ x y และ z นะครับ เป็นจำนวนจริงบวก ที่สอดคล้องกับสมการ x บวกสี่เหลี่ยม y บวกวงเล็บเหลี่ยม y บวกปีกกา z นะครับ เท่ากับ สี่จุดสอง y บวกวงเล็บเหลี่ยม z บวก ปีกกา x เท่ากับ สามจุดหก แล้วก็ z บวกด้วย วงเล็บเหลี่ยม x บวกปีกกา y เท่ากับ สอง นะครับ พี่ขอตั้งชื่อสมการเป็นอันที่หนึ่ง สอง สาม นะครับ สิ้นคิดมากเลยสักตัวเลขนะ อ่า อ่าปกติแล้วเวลาน้องเจอสมการที่มีสมมาตรแบบเนี้ยน้องทำไง คือปกติเวลาพี่ทำเนี่ยนะพี่จับสามอัน มาบวกกันก่อน แล้วดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ หนึ่งบวกสองนะครับ บวกสามนะครับ ก็จะได้เป็น x บวก y บวก z นะครับ แล้วดูตรงนี้นะครับ วงเล็บเหลี่ยม y เจอกับ ปีกกา y ก็เป็น y ถูกไหมครับ วงเล็บเหลี่ยม z เจอกับปีกกา z ก็คือ z วงเล็บเหลี่ยม x เจอกับ x ก็คือ x นะครับ บวก x บวก y x จริงน้องเขียนสลับกันก็ได้นะแต่ว่า z บวก x นะครับ เท่ากับสามอันนี้บวกกัน สี่จุดสอง บวก สามจุดหก เป็น เจ็ดจุดแปด แล้วก็เป็น เก้าจุดแปด นะครับ เพราะฉะนั้นน้องจะได้ว่า x บวก y บวก z นะครับหารสองตลอด ก็จะได้เป็น สี่จุดเก้า นะครับ จากนี้เนี่ยเอ่อ น้องก็จะงงว่า เอ๊ะ เราควรไปต่อยังไงดี นะครับ ทีนี้น้องจะเห็นได้ว่าอันนี้เป็นสมการที่สี่ถูกไหม แล้วถ้าน้อง ลบอันที่หนึ่งออกเนี่ย x ก็จะตัดออกไปใช่ไหมครับ แล้วก็วงเล็บเหลี่ยม y เนี่ยก็จะตัด y ก็เหลือปีกกา y แล้วก็ปีกกา z ลบ z เนี่ย ก็จะเหลือแค่วงเล็บเหลี่ยม z ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเอาสี่ลบสามนะครับ สมการที่สี่ลบสมการที่สาม คือน้องต้องการแค่ปีกกา y เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นตัวเลือกที่ถูกแล้ว เพราะว่าน้องต้องการลบ ส่วนที่เป็นจำนวน เต็มของ y ออกทิ้งไปนะครับ น้องก็จะได้เป็น ปีกกา y นะครับ บวกด้วย วงเล็บ เหลี่ยม z นะครับ เท่ากับ สี่จุดเก้า ลบ สี่จุดสอง นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ซึ่งเราก็จะรู้ได้เลยว่า อันนี้จำนวนเต็มถูกไหม เพราะฉะนั้น ปีกา y เนี่ยต้องเป็น ศูนย์จุดเจ็ด เท่านั้นนะครับ ตอบเลย ศูนย์จุดเจ็ด ข้อขอไข่นะครับ ข้อนี้ดูตอนแรกก็ดูน่ากลัวมากเลยนะครับ ดูยากหน่อยนะ แต่ว่า ก่อนที่จะไปก่อนที่จะทำเนี่ย น้องโน้ตไว้เลยนะครับ คือลักษณะเนี้ยก็คือเขาเรียกว่า เป็นวัฏจักรก็คือเป็นไซคลิกนะครับ ไซคลิก คือยังไงคือน้องจะเห็นจากแต่ละสมการเนี่ย จะเปลี่ยนจาก x เป็น y เป็น z ใช่ไหม จะวนไปอันนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่เป็นจาก y ไป z ไป x ก็คือเรียงไปแล้วอันนี้ก็จะเป็น z ไป x ไป y นะครับเป็น เป็นวัฏจักรพี่เรียกแบบนี้ว่า โจทย์วัฏจักรเลยกันนะ สมการวัฏจักรดีกว่า เจอสมการ วัฏจักร ไม่รู้พี่สะกดถูกไหมนะก็น้องก็ไปเช็คเอาเองนะ เจอสมการวัฏจักร ให้ เอาทั้งสาม ให้เอาทั้งหมด มาบวกกันก่อน แล้วดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ คือตามประสบการณ์พี่แล้วเนี่ยถ้าน้องเอาพวกนี้มาบวกกันน่ะ โจทย์มันจะง่ายขึ้นเยอะเลยนะ หรือบางทีถ้าบวกกันแล้วไม่ได้น้องก็ลองจับยกกำลังสองก่อนแล้วค่อยบวกกัน บางทีก็อาจจะช่วยนะ แต่ข้อนี้ก็แค่บวกกันธรรมดาแล้วก็ จังหวะสุดท้ายนะครับ
HighSpeed Math Center เข้มข้นทุกเรื่องเจาะลึกทุกสูตรลับ